โอ้เบื่อคนมีเงินนี่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ลุงพลสีร้องเพลงนะครับ มาแล้ว
ไปมี ถอดแม่
ลุงพลสีร้องเพลงบ่
ไม่ได้ลองค่ะหนูจำเนื้อบ่ได้
โอ้โห
เพลงเจ้าของแต่ว่าจำเนื้อบ่ได้เนี่ยจังว่ามันบ่ดัง
เว้าไป
เอาอีก
อาจจะคล้องเพลงบ่ครับนี่
ตั้งแต่เป็นสาวบ่มีผู้บ่าวที่เคยถือใจ จักว่าเป็นจังได้ จะสร้างเป็นไห้เถอะนอใจเฮา มาเมามาจาว่าแม่นดาราก็ยังบ่เอา เที่ยวมาอ่อนมาเฝ้าทุกแรงทุกเศร้าเฮาเอาพอใด จักแม่นอีหยังมาเป็นตาสังใส่ใจเจ้าของ อยากเป็นหัวสำรอง คนมีเจ้าของถูกใจกว่าไผ ท่องศีลข้อสาม กาเมทุกยามเอาไว้ในใจ ยังควบคุมหัวใจบ่ได้ทั้งยานบาปตายเฮ็ดจังได้ดีหุ่นแล้ว
ขนาดเดียว
เนาะเอาซ้ำนี่ละ
บ่ค่ะ
จ้าฝากติดตาม สั้นนะ สั้นเห็นลุงพล
น่าจะเป็นวัน
คนรอหลาย
เป็นวันหยุดคนมาเยอะ
สั้นยังวะ
ธรรมดาก็น่าจะปลาปลาก็มีหรอกธรรมดาก็มาทุกวัน ผมก็เพิ่งมา ผมก็เพิ่งมาผมอยู่
มาเธอที่สองมาเธอแรกบอกการลง
มาเห็นคนรอมันสั้นเรียกพี่น้องเป็นจัง
มีแต่คนมา
ขอถ่ายรูปเอาถ่ายรูป
ก็เจอท่าน ป้าป้าที่ท่านหนู
เอาเชิญนะครับเชิญ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปนะไม่ได้ครับ
ครับเชิญเชิญเชิญโอ้เสียงดีเนาะครับเนาะสุดยอด
อ๋อขอบคุณค่ะ ฝากติดตามทางช่อง YouTube แพรวพราวสาวอีสานค่ะ
แพรวพราวสาวอีสาน
จ้า
แพรวพราวสาวอีสานนะครับ
เพลง
ลุงพลให้ร้านไทยลงนี่
เจะของเพลงได้บ่ครับนี่
จ้าพอดีพี่สายันวันลุงเพิ่นให้เอามาลอง
อ๋อ
ร้านไทยลงนะ
ครับ
มองพ่อลูก
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
แพรวพราวสาวอีสานนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากผลงานเพลงด้วยนะคะผัวเขาคือเป้าหมายค่ะ ช่อง YouTube แพรวพราวสาวอีสานค่ะ
นี่ค่ายเพลงไหนครับนี่ มีค่ายไหม
อิสระค่ะ
อิสระ
นักร้องอิสระ
ให้เพียงธนวัฒน์ชาแนล
อยู่สายธนวัฒน์
มิวสิกมิวสิก
อ๋อทางนั้นบ่
ครับมิวสิก
โอ้ยบรรยากาศคึกคืนนะคะเนาะอบอุ่นอบอุ่นเนี่ยหนูเห็นนั่น
ครับเป็นกันเองครับ
จากเป็นกันเองคือจังพี่จังหน่องรู้จักกันมาโดนเลยเนาะ
นอนกันเราได้ล่ะนอนนอนกันเราได้ล่ะ
กันแล้วบ่ไม่
เพียงแต่ว่ายังไม่ได้เคลียร์ตัวให้กัน
นะครับผมบรรยากาศนะครับยามแรงๆนะครับผม
ตอนเย็นๆครับแดดร่มลมตก ก็มี เอฟ ซี ลุงพลนะครับมาเรื่อยๆครับไม่ขาดสาย แกพาสาวอีสานมาก่อน
ติดตามเลย
ติดตามเลยนะครับ สาวสวยนะครับผม
ภาษาไทยใช่ไหมภาษาไทยใช่ไหม
ครับ
แถวเขาภาษา
แพรวพราวสาวอีสานนะครับ
ของผม Now You See Me นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
ติดตามไปค่ะ
แพรวพราว
พิมพ์ไม่ถูกด้วยนะครับ Now You See Me
สาวอีสาน
นี่นะครับพยานหลักฐานผู้ช่วยเดียวเนี่ยตั้งหัวเลย กระดิ่งบอกตั้งหัวไว้
ของหนูบ่มีเน็ตแม่หนูก็เลยเล่นบ่ได้หนูใส่เน็ต แท็กแม่นค่ะ นั่นน่ะเห็นว่าเพลงนั่นน่ะ
อ่า
ติดตามให้หน่อย
นะครับ
เดี๋ยวเพิ่ง โอ้โห สองพันคน
มามากับผู้ใดครับมากับแฟนครับ
มาโอ้มากับไอ้ฮักตัวจ้ะ
โอ้ไอฮัก
ถามเจ้าของเลย
ไอ้ฮัก
เจ้าของช่องเคยงามเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนครับแฟนโจมตี
บ่มีแฟนนะกลัวบ่ให้มี
อ๋อบัวไม่มี
บัวบ่ให้มี
เอารู้เลย
ติดตามแล้ว
แม่น
เลิกติดตามเลย
จังไดจังไดก็
ตามเลย
เลิกติดตามเพิ่นเด้อโอ้บ่แม่นจังไดก็ติดตามเพิ่นนะครับเด้อ
คนเฮานี่ฮักกันเนี่ยฮักด้วย
อันนี้ติดตามเลยเนี่ยติดตามเลยนะอันนี้เป็นช่องดันนะ
ใจเด้ จ้ะ
ช่องช่องที่ธนวัฒน์เนี่ย
โอ้
มาเรียงกันสัมภาษณ์ไทยรัฐไป
อันนี้ติดตามกดกระดิ่งให้พร้อม
นี่ไง
นะครับบรรยากาศนะครับผมพี่น้องครับ
โฆษณาให้
ได้ตังค์ไง
อยากให้ฟังเพลง
ไม่ได้ตังค์ไง หรือว่ารวยแล้ว
ยังยังไม่ยังไม่รวยค่ะ
อ่าหนึ่งคน
เอานักร้องคนตัวน้อย
นั่ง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 
ๆสาวอีสานค่ะอันนั้นแสงทองมันดังแล้ว
เจ้าเข้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เหรอ
กะเพราแสงทอง
อันนี้มันเป็นผู้ใหญ่บ้าน
นะ
สาวอีสาน
ค่ะ
ติดตามติดตามพี่เนี่ยเด้อนี่นี่นี่
ใส่ใส่เดี๋ยวหนูมีเน็ตแล้วหนูสินั่นเดี๋ยวให้หนูถ่ายเอาคลิปนี้ไว้
ติดตามเด้อหันเด้อ
ติดตามให้เลยเด้อติดตามให้สองช่องเลยนะเนี่ย
คุณน่ะ
อันอันอันนี้เป็นช่องดัน อันนี้เป็นช่องจริง
เดี๋ยวหนูไป
เทียบเทียบตัวไรเบิ้งไหมนะ
กดออกในสอง
เดี๋ยวหนูเข้าไปเบิ่งในคลิปเดี๋ยวหนูติดตามเพราะว่าหนูบ่มีอินเทอร์เน็ตตอนนี้
สามร้อยสี่สิบเก้าวิดีโอ
ของเวลายี่สิบสามสิบ
นี่ธนวัฒน์
เงินไป
โอ้ยของหนูแทนหก
มาแจ้งเกิดที่นี่แหละ
โอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ
มาแจ้งเกิดที่บ้านลุง
อ่ะขอบคุณ
ครับผมครับผมขอบคุณมากครับ สาวอะไรนะครับสาว
แพรวพราวสาวอีสานค่ะ
โอเคครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คลิปนี้ก็เอาไว้
ป้าโฆษณา
เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ
ได้หลายว่า